เล่าค้าง กองข้าวน้อยคนเล่าค้าง เป็นตำนานสืบกันมา หนุ่มเนืองขาดงไว้ หนุ่มเนืองขาน้องไว้ เช้าหนึ่งไป ช่วยไถนา ฝนตกพอสุยสุย ฝนตกพอสุยสุย เอาเจ้าทุยเข้าไถนา ลากไถ วนไปมา ลากไถ วนไปมา ถึงเหนื่อยล้า ก็อดทน เหงื่อลุ่มชุ่มนาลัง เหงื่อนุ่มชุ่มนาลัง รวมพลัง สู้แดดฝน หนุ่มรู้ว่ายากจน หนุ่มรู้ว่ายากจน มีแม่คนแต่พ่อตาย วันหนึ่งแม่ตื่นนอน วันหนึ่งแม่ตื่นนอน หนึ่งข้าวก่อนตาวันสาย จากข้าวส่งลูกชาย จากข้าวส่งลูกชาย ทางท้าวายพระมุนี จัดเศษสายไปน้อย จัดเศษสายไปน้อย กองข้าวน้อยยัดเต็มที่ กับข้าวจากอย่างดี กับข้าวจากอย่างดี จอละ สู่ทุ่งนา เดินเดินกาบวิ่งแปล เดินเดินกาบวิ่งแปล หิ้วข้าวแม่ลูกของข้า พอถึงเรียกลูกจ๋า พอถึงเรียกลูกจ๋า กินข้าวปลาให้สบาย พอนมพอแดดร้อน พอนมพอแดดร้อน แสนเหนื่อยอ่อนหิวกระหาย จิตใจโมโหร้าย จิตใจโมโหร้าย เฆี่ยนตีควายไม่ปราณี ได้ยินแม่เรียกหา ได้ยินแม่เรียกหา อารมณ์พามาทันที อย่ามาทำใจดี อย่ามาทำใจดี ทำเป็นที่รักลูกชาย วางไถแล้ววิ่งแปล วางไถแล้ววิ่งแปล เข้าหาแม่ด้วยใจลาย หิวข้าวจนตาลาย หิวข้าวจนตาลาย พาวุ่นวายฆ่าแม่ตน กองข้าวน้อยนิดเดียว กองข้าวน้อยนิดเดียว ได้สูญเสียลืมชั่วดี จับแอกตีแม่ตัว จับแอกตีแม่ตัว เป็นลูกชั่วฆ่าแม่ตาย ฆ่าตายแล้วกินข้าวต่อ ฆ่าตายแล้วกินข้าวต่อ อิ่มเกินพอข้าวเหลือหลาย กับข้าวก็มากมาย กับข้าวก็มากมาย จึงคิดได้แม่รักตน กอดศพแม่ร้องไห้ กอดศพแม่ร้องไห้ แสนเสียดายเป็นล้นพ้น ลูกเป็นทรชน ลูกเป็นทรชน ฆ่าแม่ตนควรประณาม บวชก่อพระเจดีย์ บวชก่อพระเจดีย์ เป็นสักขีลูกเหยียบย่ำ พระคุณแม่นั้นงดงาม พระคุณแม่นั้นงดงาม ลูกเลวทรามทรพี ทุกคนจำไว้เถิด ทุกคนจำไว้เถิด พระคุณเลิศคือแม่ดี รักแม่เท่าชีวิต รักแม่เท่าชีวิต สุดหาที่จะเปรียบปาน เจดีย์กองข้าวน้อย เจดีย์กองข้าวน้อย ประหนึ่งคอยเตือนเล่าทาน นึกถึงคุณแม่นั้น นึกถึงคุณแม่นั้น เดินทางผ่านยโสธร สายทุ่งบ้านตาดทอง สายทุ่งบ้านตาด